ครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นรถยนต์ HONDA CIVIC นะครับคันนี้เป็นรุ่น 1.8 ตัว E นะครับเป็นปี 2018 นะครับคันนี้เป็นรุ่น FC นะครับลูกค้าท่านใดที่หากันอยู่นะครับคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับเลขไมล์เนี่ยเพียง 60,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่หาอยู่นะครับเดี๋ยวเราพาชมรอบคันกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับตัวรถนะครับก็เงางามแวววาวนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับตัวโคมไฟหน้านะครับเป็นโคมไฟใสสวยงามนะครับมีไฟ daylight ด้านในโคมนะครับสังเกตนะครับตัวโครเมียมนะครับจะยาวนะครับตั้งแต่ด้านซ้ายนะครับไปถึงตรงกลางนะครับต่อเนื่องไปถึงฝั่ง ไฟหน้าด้านขวาเลยนะครับ ทำให้ตัดขอบดูสวยงามมากขึ้นนะครับ กับตัวรถ HONDA CIVIC นะครับเป็นรถไซส์กลางนะครับแต่ใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับจัดว่าค่อนข้างไปทางขนาดไซส์ไปกับเป็นค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่าการขับขี่เนี่ยคล่องตัวเลยนะครับ หลายส่วนหนึ่งนะครับตัวกุญแจนะครับก็จะมีตัวปุ่มเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ ก็คือสามารถสตาร์ทรถนะครับในขณะที่ ตัวรถดับเครื่องอยู่นะครับ อันนี้สตาร์ทรถแล้วนะครับแอร์เปิดปกตินะครับแต่ว่าตัวรถขับไม่ได้นะครับถ้าเราไม่มีกุญแจเนี่ยไปเปิดปุ๊บเนี่ยพอเหยียบปุ๊บมันจะดับเลยนะครับเป็นนิรภัยด้วยนี้ใช้ในระยะเวลาที่ หากว่า ทางคุณลูกค้านะครับจอดรถตากแดดไว้นะครับอันนี้สามารถสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ได้นะครับ กับด้านข้างนะครับมองไปถึงด้านหลังนะครับก็ดูสวยงามนะครับออกเป็นสไตล์สปอร์ตซีดานนะครับตัวไฟท้ายนะครับเป็นเอกลักษณ์มากนะครับสำหรับตัว HONDA CIVIC โฉมนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับภายในนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตัวเบาะนะครับตัวสภาพเบาะนะครับก็พร้อมใช้งานนะครับอันนี้คือเรายังสตาร์ทปกตินะครับก็คือใช้ ตัวสตาร์ทเปิดแอร์นะครับเนี่ยมีลมแอร์ออกปกตินะครับแต่ว่าตัวระบบพวก ส่วนอื่นนะครับในการขับเคลื่อนนะครับไม่ได้ทำงานนะครับตัวนี้ แบบด้านหลังนะครับก็กว้างขวางนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาบนรถนะครับอันนี้คือการสตาร์ทแบบที่ใช้รีโมทนะครับกดเปิดสตาร์ทนะครับมันจะขึ้นแค่จอแบบนี้นะครับ นี่เวลาเรา ต้องดับก่อนนะครับแล้วก็สตาร์ทใหม่นะครับนี่จะเป็นปุ่ม push start นะครับ ปึ๊บ นี่ก็จะขึ้นหน้าจอมานะครับนี่ตัวไฟตัวอะไรขึ้นปกติอันนี้คือการสตาร์ทเป็นปกตินะครับตัวเลขไมล์นะครับก็จะอยู่ที่ 65,000 กิโลเมตรนะครับตัวเลขไมล์นะครับเรามีการตรวจสอบแล้วนะครับว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะครับของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ สังเกตนะครับตัววัดรอบนะครับจะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ออกดูแบบสไตล์สปอร์ตนะครับ ก็จะมีตัววัดเลขไมล์นะครับ เป็นแบบดิจิตอลนะครับนี่ มองเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ multifunction นะครับ มีรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับ เพิ่มเสียงปรับเสียงวิทยุได้นะครับ ปรับโหมดนะเนี่ยตัวนี้ ปรับวิทยุหน้าจอดูมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ตัวแอร์เป็นดิจิตอลนะครับ มองเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ตัว คันเกียร์นะครับนี่ มีหนังหุ้มเรียบร้อยนะครับ มีเบรกโฮนะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับ ระบบ Econ นะครับ ก็ผมบอกได้เลยนะครับว่า รุ่นนี้นะครับจัดว่าเป็นรุ่นที่เอาอุปกรณ์เข้ามาได้ครบครันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุ้มค่าจริงๆนะครับ กับตัว อุปกรณ์ที่ใช้งานนะครับ เนี่ยตัว แขนรองเบาะนะครับก็สามารถเปิดขึ้นนะครับ ดันเข้าได้นะครับ ก็วางของได้เยอะมากนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับคอนโซลสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่หากันอยู่นะครับสำหรับรถยนต์ HONDA Civic นะครับรุ่น 1.8 ตัว E นะครับเป็นปี 2018 เลยนะครับ เลขไมล์เนี่ยเพียง 60,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หาอยู่คันนี้ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ ราคานะครับสุดพิเศษเลยนะครับ เพียง 639,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ตรงหัวข้อนะครับ ยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปนะครับ จะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ